วันนี้กินส้มตำนะคะ บักหุ่งกะปลูกเองจ้าบักหุ่งเฮิม ตำแบบบ่ต้องใส่ผงชูรสหวานจ้วย หน่วยงามขนาด เหลืองอร่ามปานทองคำ ป๊าด หน้าตาก็ดีฝานบักหุ่งก็งาม สวยมาก
เพิ่ม
ภาษาไทยเขาเอิ้น มะละกอห่าม
มะละกอเหิม
อีสานเอิ้น บักหุ่งเฮิม
บักเหิมเหิม
<laughs> เบิ่งหน้าคนสับบักหุ่งโธ่
กำลังจะสุกหวานดีนะครับ
หน้าตาก็ดี ฝานบักหุ่งก็งาม นำเสนอถาดใบนี้อายุจักปีแล้วถาดใบเนี่ย
อันนี้ปีสามหนึ่ง
อืมบ่ทันโดนหรอกกัน
สมัยบวช สามสิบห้าสามสิบหกปีแล้ว สมัยบวชชิด กระโถนก็เหลือนะกระโถนกระโถนก็ยัง
ถ้วยจานยังเบิดเลย
ล่ม ล่มพังที่ น้ำพองนี่แหละมาพังที่ขอนแก่นนี่เลยล่ม กล่องสบู่ไม่รู้อยู่ไหน
ล่ม อืมล่มงานบวชเหรอ
อืม ร่มดำไงอันดำอันใหญ่
อืมอืมอืม
มาขาดอยู่นี่เลย เก็บไว้ ตั้งนาน ส่วนเกิบขาดตั้งนานแล้วเกิบ กระโถนยังอยู่
วันนี้จะมีตำลาวและตำไทยนะคะ พี่เมื่อกี้ก็จะกินตำไทยมังกรจะกินกินตำลาว
อืม กรอบหวาน
โรยด้วยขนมจีน ฝานไปน้ำกินไปน้ำเอาพี่น้อง ยังแซ่บ ใส่เบิ่งกันนะ
กรอบ
อืม ป้าบ่ต้องใส่ผงชูรสเลยตำส้มตำครกเนี่ย กรอบหวานอร่อย จักบักหุ่งพันหยัง
ส้มตำ กับ ปิ้งปลาหมึก
ส้มตำก็จะมี ปีกปลาหมึกก็จะมีทอดทอดเนื้อหมู
ทอดไข่
โอเคนะคะแค่นี้เด้อจบคลิปแค่นี้ สวัสดีค่ะ